Honda Civic FE ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าทางร้านเรานะครับจับมาแต่ง Type R เท่ๆ มีความสวยงามและมีความน่าสนใจอย่างไร เราไปดูเลยนะครับผมนะฮะบอกว่ากันจังหน้านะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมนะครับพร้อมกับกันชนหน้าเบิกใหม่ให้เลยนะครับที่ปากปลาฉลามแบบนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผมนะฮะไฟหน้านะครับเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับเป็นไฟซีนอนนะครับมาพร้อมกับไฟ daytime running light แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่ สีดำทั้งคันนั้นบอกว่าสีสวยงามมากเลยนะครับล้อแม็กเบิกใหม่ให้เป็นแม็ก ที อี ยี่สิบแปด นะครับพร้อมยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับแล้วก็เราเปลี่ยนสปริงโหลดให้ หนึ่ง ชุดนะครับนี่ให้ดูเท่ๆเลยว่าขับนิ่มๆ แน่นๆเลยนะครับผมนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะครับแล้วก็สีเดิมทั้งคันเลยนะครับความสูงพอดีพอดีใช้งานเลยนะ ด้านท้ายก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมดิสเบรก สี่ ล้อเช่นกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้เป็น VTEC Turbo หมายความว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซี Turbo นะครับผมนะฮะก็มีกล้องมองหลังให้นะครับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผมนะฮะด้านท้ายต้องบอกว่า ใช้งานง่ายครับรถซอกเซิร์กเดิมหมดทั้งคันนะครับต้องบอกว่าทางร้านเราคัดพิเศษกับลูกค้าแล้วนะครับกว้างๆแบบนี้นะครับใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับผมนี้เลยนะครับนี่อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆก็อยู่ครบนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่านะครับผมนะฮะเนี่ยตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนี่โอ้โหเลือกความประหยัดตามท่านต้องการเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยแล้วก็ภายในนะครับการทำเป็นเบาะหนังให้ใหม่หมดทั้งคันเลยครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเจาะรูนะครับผมนะฮะเนี่ยเบาะหนังอย่างดีนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล หน้าจอหน้าจอแบบทัชสกรีนสัมผัสได้นะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับผมนะฮะช่องแอร์แบบนี้ผมชอบมากนะช่องแอร์รังผึ้งแล้วก็ดูคลาสสิกแล้วก็ใช้งานได้จริงปัจจุบันนี้ Honda ทุกรุ่นนะฮะใช้ช่องแอร์แบบนี้หมดแล้วแทบทุกรุ่นเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็แอร์เป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับผมสามารถเลือกโหมดการใช้งานได้หลายแบบเลยนะครับปรับตรงไหนก็ได้เลยครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ Power Charge ให้ตัวนี้มี Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี Auto Brake Hold ให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับต้องบอกว่าติดรถติดนะครับเราใช้ Auto Brake Hold เลยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับผมนะฮะพวงมาลัย multifunction มีให้มี Lane Change Assist ให้และเป็น cruise control ด้วยนะครับผมและ control ต่างๆอันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นลูกค้าบอกว่าไมล์น้อยนะครับผมนะปียี่สิบสองแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมการใช้งานต้องบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้านี่เบาเลยนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของขุมพลังกันดีกว่านะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ของเจ้า Civic คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซี เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Accord เลยนะครับผมนะฮะนี่แหมเป็นเครื่องพันห้านะฮะเทอร์โบด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ แรงม้าที่ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับนี่ฮะแล้วก็ดูฮะเครื่องเดิมเลยรถไม่เคยขยับตามคอนเซปต์แตงโมคาร์เรานะครับลูกค้าออนไลน์ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับรถเราคัดพิเศษให้กับลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับผมนะฮะอยากได้คันนี้ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านทั่วไทยและส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยและดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นครับลูกค้าใกล้ปีใหม่แล้วอยากได้รถไปใช้งานอย่าลืมคิดถึงแตงโมคาร์เรานะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ